สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับหวยลาวพัฒนาครับผมลาวพัฒนามื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่เดือนหนึ่งปีหกแปดนะพี่น้องเนาะพบกันกับหนุ่มโชคพารวยเด้อตารางพารวยปู่ชุดปู่ให้รวยเนาะมีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยครับ ตารางพารวยเนาะวินสองตัวสามตัวสี่ตัว วันนี้หนุ่มโชคทำให้ที่หนึ่งสี่เจ็ด สองห้าแปด สามหกเก้าเด้อตารางพารวยเนาะวินแนวตั้งวินแนวนอนเนาะนี่คือไอสูตรของเราเนาะสูตรของเราสูตรของหนุ่มโชคเนาะวินไปทางไหนก็วินวินแนวแนวนอนด้วยวินแนวตั้งด้วย คนมาใหม่เด้อสำหรับคนมาใหม่วินยังไงเนาะเล่นตารางพารวยทำไมเลขมันเยอะจังหนุ่มโชคบอกแม่สิแม่ทำไม่เป็นเนาะแม่ก็ฟังหนุ่มโชคเด้อหนุ่มโชคจะบอกมาวินแนวตั้งก็มีเราก็เอาวินลงมาทางนี้เนาะวินแนวตั้งก็มีหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเนาะก็ประมาณนี้คือวินแนวตั้งก็สองห้าห้าแปดแล้วก็สองแปดเนาะสามหกสามเก้าแล้วก็หกเก้าเนาะนี่คือวินแนวตั้งนี่เห็นไหมบอกไว้อยู่เนาะขีดเส้นใต้อยู่ว่าวินแนวตั้งวินแนวนอนก็มีหนึ่งสองหนึ่งสามแล้วก็สองสามเนาะสี่ห้าสี่หกแล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้านี่คือวินแนวนอนสัญลักษณ์ก็บอกว่าวินแนวนอนอยู่ทางนี้เนาะก็จะมีหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดเนาะสองสามห้าหกแล้วก็แปดเก้านี่คือวินแนวนอนเนาะวินแนวตั้งแนวนอนก็ตามนี้เลยเนาะตามนี้เลยชอบแนวไหนก็วินเอาเลขมันเข้าทุกวันแตกทุกวันเนาะหลักฐานก็มีอยู่แล้วว่าเลขของเราเข้าทุกวันเนาะวินสองตัวสามตัวก็บอกไว้อยู่เนาะครับผมวันนี้ชุดปู่ให้รวยเนาะตารางพารวยแล้วแล้วก็มีชุดอีกชุดหนึ่งคือชุดงบน้อยเด้อชุดงบน้อยวันนี้ของเราเนาะหนุ่มโชคก็ทำมาให้เนาะชุดงบน้อยชุดงบน้อยมันจะเป็นแบบนี้เนาะเห็นไหมสัญลักษณ์มันจะเป็นคู่สำหรับคนที่มีงบน้อยทุนน้อยเด้อไม่ให้ให้ไม่ให้มาไม่เยอะไม่หลายตัวเนาะมันจะมีมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดเด้อนี่คือคู่คู่จับคู่ให้แล้วแต่คู่ย่อยลงไปอีกก็คือจะมีมันจะมีเห็นไหมนี่มันจะมีของมันมันจะมีเห็นไหมสามเจ็ดสี่แปดนี่คือแนวแนวตารางที่ผมจับคู่ให้เนาะมันก็เป็นตารางของมันอยู่เนาะคู่ใหญ่ก็มีสิบสอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ด แปดคู่คู่สำหรับคู่คู่คู่เล็กลงไปอีกเนาะคู่ย่อยก็มีสอง หก หนึ่ง ห้าอย่างนี้ก็ได้เนาะสาม เจ็ด สี่ แปดอะไรอย่างนี้ก็ได้คือนี่คู่ย่อยคู่ใหญ่ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคู่ย่อยก็มีสี่ แปด สาม เจ็ด สอง หกแล้วก็หนึ่ง ห้าเนาะคู่มันมีคู่ใหญ่คู่ย่อยนั่นอีกนี่คือชุดงบน้อยต่อไปต่อไปชุดสายด่วนเด้อสายด่วนวันนี้มีสี่หางเองฟันให้เนาะวันนี้มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด สองสี่แล้วก็สามหนึ่งเนาะฟันให้สองสี่ตัวเดียวปังๆเลยวันนี้เนาะสองสี่ปังๆเลย โอเคแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลยนี่คือชุดของเราเนาะมีสามวันนี้ให้มาสามชุดเนาะชุดตารางพารวยปู่ให้รวยแล้วก็ชุดงบน้อยแล้วก็ชุดสายด่วนเนาะวันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิมแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลยขอพรปู่เด้อขอพรขอปู่ให้ปู่ช่วยปู่ของเราขอได้เนาะปังตลอดเวลาเลยโอเคครับผมโอเคแคปหน้าจอเด้อนี่คือชุดงบน้อยแล้วก็ชุดสายด่วนสายด่วนให้มาสี่หางเด้อหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสองสี่สามหนึ่งเนาะเด่นให้ที่วงให้ที่สองสี่ตัวเดียวสายด่วนเนาะชุดงบน้อยก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนาะมีคู่ใหญ่และมีคู่ย่อยแล้วก็มีชุดตารางพารวยตารางพารวยเป็นชุดไอ้ signature อยู่แล้วเนาะเป็นชุดดั้งเดิมชุด original ของเราอยู่แล้วแต่ทุกวันชุดนี้ปังมากเลยเป็นชุดที่ชูโรงอยู่แล้วเนาะวินสองตัวสามตัวก็วินเอาตามนี้เลยเนาะจะวินเป็นแนวตั้งหรือว่าจะวินเป็นแนวนอนแนวตั้งก็มีตามนี้เลยลงมานี้แนวนอนก็มีไปตามนี้เลขไม่เยอะเนาะถ้าใครเล่นเป็นเลขไม่เยอะอย่างเมื่ออย่างที่แล้วแตกสี่สามอยู่ตรงๆอยู่ตรงนี้เนาะสามสี่สี่สามอยู่ช่วงนี้งวดที่แล้วเข้าจังๆเลยสามสี่อยู่ตรงนี้เลขเราปังทุกวันเนาะลาวพัฒนาเนาะไม่ยังไม่หลุดเลยปีใหม่นี้ยังไม่หลุดสักครั้งเลยเนาะยังไม่หลุดสักครั้งเลยไม่รู้กี่งวดแล้วไปดูเอาเองผมก็ไม่ได้นับให้เนาะยังไม่หลุดเลยทำรีวิวให้อยู่โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เด้อแคปหน้าจอเอาเลยโอเคครับผมวันนี้ขอให้ทุกคนรวยๆเนาะหวยลาวพัฒนาหนุ่มโชคปังๆรวยๆถูกหวยทุกวันนะครับ